ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเสริมดวงชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับอาจารย์ภู่ครับจะมีแผ่นมงคลชะตาชีวิตครับซึ่งบรรจุเรื่องของดวงของท่านนะครับวันเดือนปีเวลาเกิดของท่านนะครับให้เทวดาคุ้มครองดวงของท่านนะครับนอกจากนั้นแล้วแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับยังมีตำแหน่งดาวที่เป็นตำแหน่งดีในหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของเกษตราธิบดีมหาจักรมหาอุดราชาโชคเพื่อเสริมดวงของท่านนะครับใครที่สนใจที่จะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับสามารถที่จะสอบถามได้ที่ Line @horomaster นะครับเพียงแผ่นละ199 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับคนเกิดราศีมิถุนนะครับในช่วงเดือนเมษายนปี 2564 นะครับถือว่าเป็นปีนะการเปลี่ยนแปลงเดือนของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นะฮะในช่วงของการเปลี่ยนนะฮะนักกษัตริย์ของคนไทยเนาะตรงจุดนี้นะครับในภาพรวมของพื้นฐานดวงของคนที่เกิดลัคนาราศีมิถุนนะครับจังหวะตอนนี้เนี่ยเห็นภาพชัดว่าดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานนะครับหรือในภพเรื่องของการงานนั้นเนี่ยมีดาวกระจุกอยู่หลายๆดวงครับในช่วงนี้นะฮะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ใช้ได้ใช้คำนี้นะฮะภาษาหมอดูก่อนเขาเรียกดาวการงานอยู่ในภพแห่งความเจริญก้าวหน้านะแปลว่ามุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะมุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินของคุณในช่วงนี้มีมุมของความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับสิ่งสำคัญที่สุด ในช่วงจังหวะตอนนี้ครับมีดาวนะฮะหลายๆดวงครับโคจรอยู่ในภพการงานนะครับอย่างน้อยสุดเนี่ยมี3ดวงนะครับซึ่งเป็นดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงนะฮะมีดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับการปฏิสัมพันธ์นะครับและมีดาวตัวแทนในเรื่องเกี่ยวข้องกับความสุขนะครับหรือดาวตัวแทนในเรื่องของการเงินนะครับสัมพันธ์อยู่ในภพการงานด้วยเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดราศีนะมิถุนเนี่ยจะหยิบจะจับอะไรก็ตามทีนะครับมีมุมที่ดีมากๆนะฮะหวังสิ่งใดในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินมีมุมสมดังใจปองครับเรื่องต่างๆนานาที่รู้สึกอึดอัดในช่วงก่อนหน้านะครับหลังจากเข้าช่วงนะฮะเดือนเมษายนปุ๊บเนี่ยมันมีมุมของการมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของคนที่เกิดลัคนาราศีนี้ครับถือว่าจะมีมุมของความเฮงๆนะครับผมเกิดขึ้นในช่วงนี้อย่างแน่นอนครับเมื่อเรื่องงานของคุณนั้นดีครับตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองของคุณนั้นก็มีมุมนะครับที่จะดีตามมาในภายหลังด้วยใครที่อยากที่จะนำเงินนะครับส่วนหนึ่งนะครับมาลงทุนทำอะไรเพิ่มเติมนะครับในช่วงนี้นะซื้อกองทุนซื้อทองคำเก็บไว้ซื้อนาฬิกานะเช่นโรเล็กอะไรสมมติว่าที่มันเป็นทรัพย์สินที่ไม่มีมูลค่าเพิ่มเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะลงทุนได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับผมถือว่าภาพรวมของคุณนั้นณขณะนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับส่วนในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะเดือนมีนาคมเนี่ยนะฮะอาจารย์ทายไปว่าอะไรนะดาวคู่ครองเนี่ยมันอยู่ในภพที่ไม่ดีนะฮะแต่พอเข้าช่วงนี้ถ้าคุณรอดในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักที่มีมุมที่มีปัญหานะฮะในช่วงก่อนหน้านะครับหลังจากนี้ไปภาพรวมในเรื่องเกี่ยวข้องกับปัญหาตรงจุดนั้นจะมีมุมของการคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นคนไหนที่ไม่ใช่คนไหนที่ไม่ตอบโจทย์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ถ้าเขาไปแล้วหลังจากช่วงเดือนมีนาคมนะครับก็ปล่อยไปนะมองหาโอกาสใหม่ๆก็เป็นมุมที่ดีส่วนใครก็ตามทีนะครับที่อยากที่จะริเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักครับในช่วงเดือนเมษายนนี้ก็สามารถที่จะทำได้นะฮะหรือมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ในเรื่องเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นได้หลังจากช่วงนี้เป็นต้นไปครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับแต่นี่คือส่วนหนึ่งแหละของคำพยากรณ์นะฮะใครที่อยากที่จะ รู้นะชะตาของคุณนะครับเป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ภู่ก็สอบถามไปที่ line @horomaster นะครับมีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ